กิจกรรมที่สร้างความสามัคคีผ่านการทำขนมนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านแหรจังหวัดยะลานะครับเขาจัดกวนขนมอาซูรอสืบสานวัฒนธรรมสานสัมพันธ์บ้านแหรครับเป็นการเสริมสร้างการเรียนรู้แล้วก็ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชนด้วยครับ กระทะใบเดียวก็จริงนะครับแต่รวมผู้คนทั้งนักเรียนครูบุคลากรผู้ปกครองผู้นำชุมชนนะครับมาช่วยกันกวนขนมอาซูรอที่โรงเรียนบ้านแหรตำบลบ้านแหรอำเภอธารโตจังหวัดยะลาครับซึ่งจากกิจกรรมกวนขนมอาซูรอสืบสานวัฒนธรรมสานสัมพันธ์บ้านแหรครับส่งเสริมการเรียนรู้แล้วก็แนวทางการศึกษาต่อด้วยครับและเปิดโอกาสให้นักเรียนนะครับได้มาเลือกแนวทางประกอบอาชีพกันส่วนสูตรขนมอาซูรอครับมีส่วนผสมมีข้าวขาวน้ำกะทิถั่วเขียวกล้วยน้ำว้าดิบถั่วดำมันเทศสีม่วงหอมแดงเมล็ดผักชีแล้วก็เกลือมะพร้าวคั่วน้ำตาลทรายแดงและอื่นๆนำมากวนรวมกันครับ
ครับการทำขนมอาซูรอเราก็ต้องกวนตลอดครับ ครับต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับก็ เพื่อจะให้สีของขนมอาซูรอเป็นสีดำครับ ใช้เวลากวนกลัว กระทะไหม้แล้วไฟก็ต้องใช้ไฟพอดี
หลังจากกวนเสร็จนะครับจะแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านทั้งมุสลิมและก็ต่างศาสนาครับนี่เป็นการเอื้อเฟื้อกันซึ่งเป็นพื้นฐานของสังคมที่สงบสุขนะครับแม้ว่าขนมอาซูรอเนี่ยจะเป็นประเพณีของชาวมุสลิมก็ตามแต่ว่าคนในชุมชนที่นับถือศาสนาอื่นก็มักจะได้รับเชิญมาร่วมกิจกรรมหรือว่าได้รับขนมไปชิมด้วยครับ
เป็นขนมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับ แต่ก็ยากยากตรงง่ายตรงที่ว่าเราเอาวัตถุดิบทุกอย่างที่มีในชุมชนนะครับ มาทำมาใส่ไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กวนสิ่งที่ยากในที่นี้ก็คือความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ถ้าความสามัคคีมีน้อยนะครับอาชูรอของเราก็จะ ไม่นะครับ แล้วก็จะไม่อร่อยด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามีความสามัคคีความน้ำหนึ่งใจเดียวกันเดียวกันเนี่ยจะทำให้อาชูรอของเรามีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับ
นอกจากนี้ครับโรงเรียนบ้านแหรก็ได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปกครองที่มาร่วมกวนขนมอาซูรอครับมีจัดประกวดกวนอาซูรอแบบทีมสามัคคีประกวดแต่งหน้าอาซูรอประยุกต์นะครับสีสันสวยงามมีความหมายแล้วก็มีรสชาติถึงวัตถุดิบที่ใส่เข้าไปอย่างลงตัวครับเป็นขนมอาซูรอแบ่งปันพหุวัฒนธรรมมีทีมกวนขนมอาซูรอหมู่สี่ตำบลบ้านแหรก็คว้ารางวัลชนะเลิศไปครับ ขนมอาซูรอหรือว่าขนมบูโบซูรอครับชาวไทยมุสลิมเขาจะทำขึ้นในวันที่สิบของเดือนมุฮันรอมนะครับเป็นเดือนแรกของปฏิทินอาหรับนะครับจากการนำอาหารหลายๆอย่างนะครับมากวนรวมกันก็จะออกมาแล้วนะครับดูคล้ายๆกับขนมเปียกปูนครับ